มีทุกคนอยู่ว่า
นี่ไป
อ้าวคุณแม่ครับผม
สวัสดีจ้า
ยังพอมีแนวกินบ่ล่ะวันนี้ ฮะ
เหลือย่างละนิดย่างละน้อยจ้า
ไป จะได้ลงคลิปให้ผม
มื้อนี้โต๊ะสุดท้ายขาดร้อยไปหมดทุกอย่างยายน้องเลยสอยไว้ย่างเลยเดียวน้อยพอได้กินแลง
อ๋อ อ๋อเอาเอาเอา
พอได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง
มีหยังเขาก็ พอได้คุยกับพี่น้องเขาเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอามีหยังก็กินครับผม
จ้า
เหลือเนื้อเสือนิดหน่อย
จ้า
เหลืออีหยังอีก
เนื้อเสือ บักบก <laughs> คือหลอดตาได้บุ
ว่าเอา แล้วเขาเตรียมยังกินเหรอคุณแม่
ลวกให้มันสุกซะก่อนเราจั่งค่อยปรุงแบบให้มันมีเดียมมีเดียมจักหน่อยนะให้มันมีเลือดสีสันจักหน่อยนะเติมสีสัน
โอ
บ่ถึงกับรู้นะ
้ แม่นเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอาพอเรื่อยๆเนาะ
ลาบสุกตอนใหญ่ๆเอิ้นโลด
เอาเอาจัดไป
<laughs> จ้า นี่เนื้อเสือบักบกเนื้อสัน โอ้ย พอแล้วแรงอยู่ดอกพ่อเอ้ย สองคนเฮา
อืมโอเคโอเค
แม่นจ้ะแม่นแม่น
กินบ่เปลืองปานใดดอกท่านผู้ชมเลี้ยงง่ายอยู่
อุ้ยนี่ เหลือตอนเดียวนี่สุดยอดเหลืองอลามเลยเนื้อเสือมื้อนี้
อ่า อ่า
ลูกค้ามีแต่เบิ่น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  พวกน่ะเออ
โอเคหน่อยคุณแม่
ลวกพอสะดุ้ง นี่ ถือน้ำร้อนปั๊บหอมห่วยบัดนึงโอ้ยอ่ะ
เอาพ่อเปลี่ยนสีกับพ่อ
ซ้ำนี่แหละพ่อซ้ำนี่แหละ ไป
ปล่อยให้เย็นเรียบร้อยคุณแม่เนี่ย
จ้า โอ้โหก่อนอื่น
ใส่พริกลงไปสดๆเลย
ข้าวคั่ว จักหน่อย จ้าขาดบ่ดีได้แนวแซ่บ <laughs> อำลำโอ้คือหลายแท้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ลงหลายแท้
อืม
อืม จัดอีกจักหน่อยก็ดู อ๋อ โอ้คือแขนแต่พ่อ
พอดีพอดีพอดี ทำนี่ละ
สีสันกันนะ นี่ล่ะแนวหวาน
อือหวานจ่วยๆตัวนี้
หวานแต่แท้ได้พ่อคันเฮาเฮ็ดสุกแล้วเอาเลือดใส่นี่เบ้ย
สุดยอดเล่นปะ
สุดยอดเลยไป หาหม่องกินเนาะพ่อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เอาละครับผม ทึ่งเอาทึ่งฮ้อนทึ่งฝนตกเอา เอาเข้าไปบรรยากาศมุนลุยปุย
อย่าสาดเข้ามาติดกล้องเขาเดียวเด้อ
มื้อนี้ พอดีได้ผักมาจากพี่สมศักดิ์อ่อนศรี ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการเกษตร
คนน่ะเอ้ย
เพิ่นเอามาให้ผักงา มงามผักออร์แกนิกเด้นี่
อันนี้ ผักออร์แกนิก
เราว่ากินได้เลยเราว่า
นี่ อู้
จากมันอัน
อันนี้อันนี้ไม่ยังกันนี่พ่อ
บ่ล่ะ ก็ยังยังลืมชื่ออะไรเป็นภาษาญี่ปุ่น
บ่บ่ได้กินหลายมื้อละ
งงงงี้งี้ชื่อเพิ่นน่ะ
เออ
เออ
น้องนั่นกินดีดีเด้
มาพี่น้องมากินร่วมกันเด้อเนี่ย
มามื้อนี้ของแซ่บ
อืม
มีทั้งบักบกบักข้าวบัก
อืม
แต่คือว่านั่นล่ะ เนื้อเสือเนื้อสันแม่นอยู่ในนี่หมดกะลอกกะแลจับใส่หมดจับจุดจังเดียวมามื้อนี้แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องนะ
มื้อนี้ถือถือว่ากินไปนั่งคุยไปพร้อม
จ้ะอันนี้บักบก อืม จุบจุบมันดีดีพ่อ อืมสุดยอด
เออผักคือแซ่บเลย
อืม บ่ได้กินหลายเดือนแล้วนะพ่อเนาะ
โอ้ย เราส่งแต่ออกนอก
เนื้อใจดีเอามาฝาก คือยังไงกัน อืม
อ่า อ่า หาอยู่หากิน อันพ่อแล้วแรงไป แต่ละมื้อแต่ละเว้น
อันนี้ก็สุดเลยละพ่อเอ้ย
อืม อืม
คุยกัน
มาเด้อมาเด้อ
<laughs> มากินข้าวดิ อืม ผมแตงคุยสือบกบก มันขนาดนี้
โอ้ย เจ็บหูสิ หูลั่นแจ๊ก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 หยับ คุยพังเคลื่อนไปเลย
ฟังคืออันนี้เพื่อนจีนแตกค่ะ อืมมันมันอีหลีอะบก อืม
อืม เกิดคือเก่าล่ะเรื่องน้ำเรื่องท่าพี่น้อง
อืม
ฝนตกฝนมา อีกแล้วพายุเข้า
มื้อนี้ ทั้งเสียงรถทั้งเสียงฝน ขอโทษขออภัยพี่น้องกันเด้อ เหตุมันออกข้างนอกก็ได้
บ่ดังปานใดดอก คุณแม่แม่ คุณแม่บ้าน ที่ รับชมนายฮ้อยอยู่กะ ผมขอขอบพระคุณหลายๆบางคนก็โทรมาทักทาย มื้อนี้คือบ่ลงคลิปว่าซั่น
<laughs>
หน้าฝนนี่ลำบากอีหลีครับผม
อืม
อืม
มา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 
มามามา
มามากินด้วยกันนะ
ย่างไปไทยมา จักกัน จังที่ล่ะครับผม
เจ้าก็เล่น
อ้าว
<laughs> ว่าได้ม่วน โอ้กรอบดีครับ
สวนเพิ่นมีสองหม่อง หม่องที่นายฮ้อยอยู่นี่ล่ะ
ตอนละคำ อืม
พี่สมศักดิ์เพิ่นเฮ็ดผักออร์แกนิก ส่งออกนอก ส่งห้าง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดคือนายฮ้อยเด้อนั่นน่ะ นายฮ้อยเฮ็ดแบบโสตายอะ
อืม
ตามมีตามเกิด เพิ่นเพิ่น ใช้ระบบ เทคโนโลยีเข้าช่วย
ก็ยายน้องที่กินผักน้ำหลายๆมันมัน มันแต่มันมันแสบนะ อืม
ผักอันนี้ เอ้ยลืมซื้อมาหน่อย แซ่บแซ่บ กรอบดี
ยังงงงๆเงี้ยๆนี่แม่ค่ะ
จักละ เดี๋ยวกินกับป่นปลา
อืมแม่นแม่นแม่น
ป่นปลาดุก
ฮะ
มามามา
บ่จ้ะ ถือเรียกว่า <laughs> ข้อหวยน้ำกัน
พวกอาจารย์ทั้งหลายแหละ ว้าว
เดี๋ยวน้องล่องนี่กันนะ
ครับ กรอบดี
บอก มันคล้ายๆกวางตุ้งหรือเปล่านะ
คล้ายๆกวางตุ้ง พวกนี้เขากับพักกินทดมันละ
อืม
กรอบ
กรอบอีหลี อืม
สำหรับสำหรับเนื้อ แบบนี้เนี่ย เอาแต่เอาเนื้อส่วนไหนเฮ็ดก็ได้ครับผม
แม่นจ้า
เอามารวมๆกันเพียงแต่ เอามาลวกจักหน่อยลวกพอสะดุ้งไฟนี่ มันจะได้ความหวานของเนื้ออืม เสร็จแล้วเราก็ พอเราปรุงเรียบร้อยแล้วปรุงตามใจชอบของเราแล้ว เราค่อยมาเหยาะเลือดเป็นนิดหนึ่งบ่ต้องเหยาะหลายครับผม
ต้มก็หวาน
เพราะ อ่าเพื่อเป็นสีสัน
สีสันพร้อมหวานพร้อม
อืม
อืม โอ้ คือตะบกบก
บ้านเราเอิ้นลาบตอนนี่แหละ
มา
ลาบตอน
คันอยู่บ้านนอกบ้านยายน้องก็กินหมดครอบครัวนั่นล่ะถาดนี่
อืม
โอ้ ผักกะหวาน ลาบกะหวานข้าวกะหวาน อืม
อืม บ่ได้บอกคนเด้อ ข้าข้าจะกิน
มัวแต่เพื่อนน้ำผัก อืม ได้แล้ว
อ่า ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ ลองเฮ็ดกินแล้วมันครับผม เนื้อ เหลือๆร่วมๆล่ะ เฮาก็เอามา โฮมเฮ็ดเอาครับ
โอ้ สุดยอดแล้ว สุดยอดเลยบอกว่า อืม อืม โอ้ กัดดวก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 กินข้าว แซ่บแห้งบ่ อืม
ตั้งใจกิน
โอ้ ส่วง วงหันทั้งหิวข้าวทั้งง่วงนอน ฝาดสุดท้ายยายน้อง ว่ามันสิหลับ พอดีกับได้เวลาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่สู่น้อง เอากินเลยพ่อ
ค้าขายกันแบบนี้แหละครับผม กว่าที่ได้กินมืดค่ำละ คนค้าขายก็มีความอดทนสูง
<laughs>
เป็นไปได้ก็เฮ็ดอาชีพอื่น เมื่อย
อันนี้ละอันนี้
ตื่นดึกลุกเช้า
อันนี้
อืม
ไอ้บ่เขา
พอแล้ว
ว่า
กินผักด้วย
อืม
เอาละครับผม
อืม
ผู้บ่เดียวขาดเนี่ย อืม
<laughs> อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็
เอาแค่
พอ <laughs> เอาแค่อิ่ม
เอาแค่อิ่ม
อืม จ้ะอันนี้ยายนุ่งก็เก็บร้านแล้ว ก็สิมีรอบสอง <laughs> ฝากคือเก่าเราจะฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อ
ที่บ่ได้เว้ากันย้อนหยังเนี่ยหิวข้าวแห้ง
หิวข้าว <laughs>
อืมกินรวบๆๆๆๆรวดเดียว กันกินกับข้าวนี่แหละครับผมอืม
กินฟ้าวเฮ็ดงานก็ฟ้าวแม่นบ่เฮา
อืม
ชีวิตนี่ฟ้าวอย่างเดียว
ทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยสามสิบกว่าปีครับผม
แต่ว่านอนฟ้าวนอนบ่ได้เดะกว่าเราสิไปลงกว่าเราสิไปตอบคอมเมนต์
บางคนว่า พวกเจ้าอยู่กันมาโดนเลยสามสิบกว่าปีแล้วครับผม ตั้งแต่เริ่มแรกการเฮ็ดร้านเฮ็ดหยังอยู่นำกัน
<laughs>
ก็ร้านน้อยๆนี่แหละครับผมบ่แม่นร้านใหญ่เด้ร้านอันเดียวนี่ล่ะ บ่เคยเห็นร้านใหญ่อ่าก็มีสาขาเดียว
เราใช้ชีวิตสองสองคนตายาย
อ่า บ่มีลูกจ้าง
จ้ะ
ไปมาใครอยากมากินก็ต้องมาด้วยใจอีหลี
มื้อใดวันหยุดก็ลูกหลานเขาหลอกเขาแลจั่งได้มาช่วย <laughs>
อืม ต้องมาด้วยใจด้วยต้องมีใจฮักกันพร้อมค่อยมาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการบริการตัวเองเนาะ
จ้ะ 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 <laughs> ลูกค้ามาฮอดบางคนก็เพิ่นเข้าใจแล้วเนาะเพิ่นก็จัดการเก็บแก้วจับ
เออสำหรับคนที่มาหาก็ได้ เพิ่นเคยมาแล้ว อืม
กระติกตักน้ำแข็งรวดเดียวเลย
ครับ สำหรับคนที่บ่เคยมาเราก็ได้แนะนำจักหน่อย
จ้ะ จ้ะ
คุยกัน
จ้ะ
รู้จักมักคุ้นกันทักทายกันครับผมบ่ต้องตกใจครับผมเสียงดังซื่อๆบ่มีพิษมีภัยดอก
จ้ะ จ้ะ <laughs>
สำหรับคลิปนี้
เที่ยวแรกก็เขินอยู่เนาะเที่ยวสองก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า
สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแรงกันทุกคนให้ระวังเรื่องอุทกภัยน้ำท่วมหรือว่าเดี๋ยวนี้กระแสกำลังมาแห้งเหลือเกินเดี๋ยวท่วมบางนั้นเดี๋ยวท่วมบางนี้
จ้ะ จ้ะ
อย่าให้มันถึงตัวเจ้าของ
<laughs>
ป้องกันไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วคลิปนี้อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า